รีบสั่งแบนข่าวเนปาล เพราะมันมีเรื่องราวที่เหมือนกันอยู่ระหว่างเขมรกับเนปาล นั่นก็คือประเด็นที่ลูกหลานนักการเมืองเนปาลอวดรวย ไม่ต่างจากลูกหลานฮุนเซนที่อวดร่ำอวดรวย ซึ่งมันเป็นหนึ่งในชนวนเหตุที่เนปาลลุกเป็นไฟ เราจะมาดูกันว่า 2 เรื่องนี้มันมีความคล้ายกันยังไงอีกบ้าง จนถึงกับขั้นที่ฮุนเซนต้องสั่งแบนข่าวเนปาลกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการประท้วงอย่างรุนแรงทั่วประเทศเนปาลโดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z ขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน ปี 2568 รัฐบาลของนายก KP ชามาโอลี สั่งแบนโซเชียลมีเดีย 26 ตัวหลักๆ ที่คนเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองทั้ง Facebook X YouTube WhatsApp Instagram
โอ้โห นี่มันเหมือนปิดหูปิดตาประชาชนเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คนรุ่นใหม่ Gen Z เนี่ยเขาโตมากับโลกออนไลน์ การทำแบบนี้มันเหมือนพวกเผด็จการที่อยากจะปิดปากไม่ให้คนวิจารณ์รัฐบาล แต่
โอ้โหนะครับพี่น้องเขมรแบนข่าว ไม่ให้คนเขมรเนี่ยดูข่าวของเนปาลนะเพราะว่ากลัวจะซ้ำรอยนะกลัวคนเขมรเองจะรุกประท้วงเหมือนเนปาลนะครับพี่น้องล่าสุดตอนนี้คือทางฮุนเซนเองนะพี่น้องก็เผด็จการหนักกว่าเดิมนะพี่น้อง ถึงขั้นว่ามาเม้นนะพี่น้องเดี๋ยวบรรยะจะขึ้นให้ดูนะบรรยะจะขึ้นให้ดู ถึงขั้นว่ามาเม้นในช่องของสาวคนหนึ่งที่ผัวเธอเป็นทหารเนาะก็โพสต์ตามหาแฟนเดี๋ยวบรรยะจะขึ้นให้ดูเนาะ ฮุนเซนนะพี่น้อง ไม่พอใจเนาะเข้ามาคอมเมนต์นะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ทันทีนะใน ช่องของเธอนะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ข่มขู่นะโอ้โหถือว่าใครคิดต่างไม่ได้นะพี่น้องใครคิดต่างไม่ได้ฮุนเซน จะ ตามล่าทันที เพราะว่าฮุนเซนเองเนี่ยพี่น้องเห็นนักเคลื่อนไหวหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศนะพี่น้องออกมาเคลื่อนไหวออกมาแซะฮุนเซนตอนนี้คือฮุนเซนระแวงไปหมดนะพี่น้อง ไม่ให้ เขมรเนี่ยคนเขมรดูข่าวเนปาลนะพี่น้อง แล้วใครคิดเห็นต่างก็จะตักเตือนทันทีเนาะพี่น้อง คลิปนี้นะบรรยายให้ดูเนี่ยคือเป็นการตักเตือนนะพี่น้องซึ่งเป็น ไอ้เพจเป็นช่องของ สมเด็จเดโชฮุนเซนเลยนะพี่น้อง เข้ามาเตือนเลยตำหนิเลยนะแล้วก็ออกมาขอโทษไหว้สวยเพราะความกลัว จากอำนาจ ของฮุนเซนนะพี่น้องที่ใช้ กับคน ที่ไม่มีทางสู้นะพูดได้เลยว่า ถ้าฮุนเซนเนี่ย โกรธแล้วเนี่ยเอาจริงนะพี่น้องคลิปที่ได้ให้ดูไปนะพี่น้องก็เป็นคลิปของ คนเขมรนะพี่น้องที่สาวเขมรที่ตามหาผัวนะก็โพสต์ปกติของเธอนะพอทีนี้ติดต่อผัวไม่ได้เนาะก็โพสต์ตามหาผัว ก็โดนข่มขู่นะพี่น้อง โดนข่มขู่ถ้าไม่หยุดเนี่ยคือจะโดนต้องออกมาขอโทษทันทีนะพี่น้องออกมาขอโทษทันทีเพราะฉะนั้น ในการที่มีเหตุการณ์เหล่านี้นะพี่น้องทำให้คนเขมรเนี่ยก็หวาดกลัวนะพี่น้องก็หวาดกลัวเลยไม่กล้าออกมาพูดความจริงนะเพราะว่าในการที่มีคนเขมรเนาะกลุ่ม Gen Z นะพี่น้องเนาะออกมาก่อกลุ่มกันนะพี่น้องเนาะออกมาเรียกร้องสิทธิต่างๆก็ทำให้ฮุนเซนตอนนี้คือนั่งเก้าอี้ไม่ติดนะพี่น้องเดี๋ยวประยศจะพาทุกคนเนาะพี่น้องย้อนไปดูข่าวนะพี่น้องเมื่อปี 2024 นะพี่น้องว่ามีเรื่องราวที่ฮุนเซนเนี่ยจับคน 7 คนนะพี่น้องเนาะที่ข้อหาต่อต้านรัฐบาลนะพี่น้องเดี๋ยวประยศจะขึ้นให้ทุกคนดูนะ
วินาทีที่ตำรวจเข้าคุมตัวล้องกุนเทีย นักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมในกัมพูชา และพยายามนำตัวขึ้นรถ หลังเธอและเพื่อนไม่เข้าฟังคำพิพากษา ก่อนการตัดสินจะเริ่มขึ้น พวกเราต้องการเสรีภาพ พวกเราต้องการความยุติธรรม นี่คือสิ่งที่กลุ่มนักเคลื่อนไหวพยายามสื่อสาร เพราะพวกเขามองว่าการออกมาเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม กลับถูกนำไปโยงในประเด็นทางการเมือง คดีนี้
นั่นแหละพี่น้องเนาะบอยศก็เอาขึ้นมาให้ดูนะพี่น้องคร่าวๆตัวอย่างนะถ้าใครคิดเห็นต่างนะซึ่งคลิปนี้ก็เผยแพร่ไปเมื่อในปี 2024 เนาะเดือน 7 นะวันที่ 5 นะพี่น้องถือว่าบอยศเองเนี่ยได้ไปดูเนาะได้นำภาพเก่าเนาะพี่น้องภาพนี้คือโดนฮุนเซนรวบตัวนะพี่น้องภาพเก่าที่โดนจับในการที่มีเหตุชุมนุมเนาะคลิปนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าฮุนเซนเองเนี่ยกลัวนะกลัวเหตุการณ์เหล่านี้มันจะบานปลายเหมือนเนปาลเขาก็เลยนำคลิปเหล่านี้นะพี่น้องโพสต์ลงสื่อโซเชียลเนาะปัจจุบันนี้คือกลับมาเป็นที่สนใจอีกแล้วเนาะข่าวเมื่อสักประมาณ 1 ปีที่แล้วนะพี่น้องก็ได้เห็นเหตุการณ์เนาะฮุนเซนก็คืออันนี้มันน้อยคนนะพี่น้องแต่คือปัจจุบันนี้เนาะถ้าปิดไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook เนี่ยแน่นอนว่าฮุนเซนโดนแน่นอนเนาะแต่ตอนนี้คือสถานการณ์นะพี่น้องสถานการณ์คือเครียดนะฮุนเซนก็เครียดนะพี่น้องเนาะเครียดหนักปัญหาชายแดนเนาะก็ยังไม่ลงตัวนะพี่น้องปัญหาจากการที่ไปโกงกินชาวบ้านก็ระแวงก็เลยตามล่านะพี่น้องตามล่าคนกระทำผิดนะพี่น้องคนกระทำผิดต่อต้านเขาไม่ใช่ว่ากระทำผิดเหมือนกฎหมายโลกนะมันก็ไม่ผิดอยู่แล้วเนาะในการที่มีคนมาประนามเรามีคนมาวิจารณ์เนาะเหมือนประเทศไทยสามารถวิจารณ์ได้เนาะแต่ต่างกันกับเขมรกับลาวเนาะใครวิจารณ์ก็คือจะโดนจับบ้านหมอยอดก็เหมือนกันเนาะใครวิจารณ์โดนจับเพราะฉะนั้นฮุนเซนนะพี่น้องตามล่าเนาะหมายหัวคนที่คิดเห็นต่าง เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ ในการที่มีกลุ่มวัยรุ่น Gen Z นะพี่น้อง ก็ก่อกลุ่มเนาะ ก่อความวุ่นวาย ก็แน่นอนแหละพี่น้อง ไม่รอดนะ ไม่รอด บ่าวยอดว่าไม่รอดเนาะ ถ้าว่าจะก่อความวุ่นวายอีก แน่นอนก็คือจะไปไม่รอดนะพี่น้อง สิ่งที่เราได้เห็นนะพี่น้อง สิ่งที่เราได้เห็นก็ล้วนแต่เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ที่มันไม่เหมาะสม นักการเมืองที่อวดร่ำอวดรวยนะพี่น้อง เพราะว่าทางตระกูลฮุนเนี่ยพี่น้อง เป็นคนที่รวยที่สุดในกัมพูชาเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะพี่น้อง เป็นคนที่ถือว่าบอกได้เลยว่า number one เนาะ ในกัมพูชา อันดับ 1 ถือว่าเป็นหนึ่งบทเรียนเนาะ ที่ฮุนเซนตอนนี้ก็คือตามล่าหาคนผิดเนาะ คนที่คิดเห็นต่างต่อต้าน คือเขาจะจับเนาะพี่น้อง จับจนหมดเนาะ ไม่ให้เหลือ ใครต่อต้านเขา เขาจับแน่นอนเนาะ โอ้โห นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับพี่น้อง ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ในช่องทางบ่าวยอดแรงงานลาว Channel นะพี่น้อง บ่าวยอดก็จะทำคลิปเต็มที่นะพี่น้อง ที่บ่าวยอดที่จะสามารถตอบแทนบุญคุณประเทศไทยได้เนาะ ช่วงนี้ก็คือไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายนะพี่น้อง ไม่ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เพื่อนๆ นะพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าหนึ่ง ช่วงนี้ก็คือติดงานเยอะนะพี่น้อง ก็ไม่ได้มีเวลาได้ไปเนาะ เดือนนึงก็ได้ไปแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง EP นี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง ที่ให้การติดตามและรับชมคลิปบ่าวยอดนะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวยอดเองสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ